สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการรักเมืองไทยครับรายการที่จะทำให้คุณผู้ชมนั้นมีความภาคภูมิใจในความเป็นไทยมากยิ่งขึ้นครับสัปดาห์นี้ครับผมขอนำคุณผู้ชมมาร่วมภาคภูมิใจกับเด็กไทยครับเก่งมากๆครับที่สามารถรักษาแชมป์5สมัยในการแข่งขันโดรนนะครับที่ประเทศสิงคโปร์ครับผมไม่รอช้าครับผมใช้ชื่อตอนวันนี้ว่าสุดยอดนะครับเด็กไทยรักษาแชมป์นะครับการแข่งขันโดรนนะครับที่รายการชื่อว่า Drone Odyssey Challenge 2024 ที่สิงคโปร์ครับท่านแรกครับต้องขอต้อนรับครับอาจารย์จรรยวัฒน์ชาติอนุรักษ์นายกสมาคมโดรนซอกเกอร์ประเทศไทยสวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ท่านที่สองครับเป็นน้องนะครับที่ไปคว้าแชมป์มานะครับหนุ่มหล่อด้วยครับน้องคิวครับ จันทพันธ์นะครับสวัสดีครับ
ครับ
ขอบคุณทั้งสองท่านที่ให้เกียรติรายการรักเมืองไทย
ครับผม
รายการเพิ่งผ่านมาหมาดๆเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาครับก่อนอื่นเลยนะครับอาจารย์
ครับ
จันทพัฒน์จันทวัฒน์นี่ไม่ใช่คนอื่นคนไกลเคยมาออกเราแล้วเมื่อปีที่แล้วผมจำได้
ครับ ครับผม
แล้วตอนนั้นก็มากับแชมป์ด้วยปีนี้ก็ยังรักษาแชมป์อีก
ใช่ ครับผม
ตกลงแล้วรักษาแชมป์5สมัยตั้งแต่พ.ศ.อะไรครับ
2000 2018 ครับ
2018ไล่มาเรื่อยเลย
ใช่ครับ ก็เว้นช่วงโควิดไปนิดหนึ่งครับ ก็รวมๆเป็น 5 ปีที่ 5 ครับ ปีที่ 5 ครับ
ครับ เดี๋ยวแนะนำให้ทางบ้านได้รู้จักก่อนว่า รายการที่ชื่อว่า Drone Odyssey นะครับ Challenge 2024 ที่สิงคโปร์เนี่ยครับความเป็นมาเขาจัดยังไงฮะอาจารย์
ครับ ก็ตั้งแต่ 2018 เนี่ยเขาก็จะมีการให้เด็กๆเยาวชนนะครับ เอาโดรนที่ปกติเราใช้ถ่ายภาพมุมสูงนะครับ มาเขียนโปรแกรมใส่คอมพิวเตอร์นะครับ
อืม
หรือ iPad แล้วก็สั่ง การบินอัตโนมัตินะครับโดยที่ปกติเนี่ยเราจะต้อง
อืม
บินควบคุมครั้งนี้ก็คือกด Enter ปุ่มเดียว มันก็จะบินตาม mission ต่างๆ ให้เราสามารถ
อืม
เชื่อมต่อกับตัวโดรนแล้วก็บินหลบหลีก
อืม
อุปสรรคต่างๆนะครับ โดยที่เราอาจจะต้องสแกน QR code จะต้องมีการ ต้อนลูกปิงปองข้างล่างให้เข้า
อืมอืม
โกเป้าหมายอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมครับ
แล้วก็ทำภารกิจแล้วก็ลงจอด
อืม
ให้เรียบร้อย
ก็หมาย
ก็ยิ่งทำได้สมบูรณ์เยอะ คะแนนก็ยิ่งได้เยอะ
ความว่ามันเริ่มตั้งแต่การเขียนโปรแกรมที่เขียนมาเนี่ยต้องครอบคลุมภารกิจหลายๆภารกิจและต้องทำสำเร็จด้วย
ใช่ใช่ ใช่ใช่ครับ ใช่ใช่ครับ
และกลับมาลงด้วยความปลอดภัยนะครับ
ใช่ใช่ใช่ครับ
นี่ถือว่า จะจบการแข่งขัน
ใช่ใช่ครับ
นะครับ หนุ่มหล่อที่อยู่ข้างผมนี้เป็นน้องที่กำลังศึกษาอยู่ชั้นม.4 โรงเรียนอำนวยศิลป์น้องคิวครับ แนะนำตัวนิดนึงครับปัจจุบันนี้เรียนอะไรอยู่ฮะ
ตอนนี้ผมเรียน IGCSE ผมเรียน Graphic Design Technology History ครับ
เราเริ่มรู้จักโดรนสนใจโดรนตั้งแต่เมื่อไหร่
ผมเริ่มสนใจโดรนตั้งแต่ ประมาณ 3 ปีที่แล้ว ระหว่างผมอยู่ที่อังกฤษ
อืม
ผมไปเรียนตามพ่อไป พ่อไปทำงาน
อืม
ผมนั่งเบื่ออยู่ในห้องผม
อืมอืม
ไม่มีอะไรทำผมดูคนเขา ผม search ขึ้น YouTube เล่น แล้วก็เจอวิดีโอคนเขาขับบินโดรนถ่ายรูป
อืมอืม
และผมเห็นแล้วผมคิดว่ามันเท่มากเลย ผมเลยอยากทำตามไปด้วย
อืม จุดกำเนิดเริ่มต้นที่เราสนใจจาก YouTube
ใช่ครับ
อยากทำตามเขา ตอนนั้นเนี่ยครับนะความรู้สึกมันยากง่ายไงฮะ Is it difficult easy ในการศึกษาด้วยตัวเอง
ศึกษาด้วยตัวเองก็ ยากอยู่นิดหน่อยนะครับเพราะว่า
อืม
ในที่อังกฤษผมคิดว่ากฎกติกาของโดรนขับโดรนเขาเบากว่าที่ไทย
อืม อืม
มาที่ไทยแล้วมันมีกฎมากขึ้นเยอะเลย
อืมอืม
เลยต้องใช้เวลาชินกับกฎนิดหน่อย
อืมอืมอืม
แล้วก็มีหลาย step
ครับ
ก่อนที่จะบินโดรนได้
มารู้จักกับ อาจารย์เก่งอาจารย์จรรยวัฒน์ได้ยังไงฮะ
อยากได้ตอนที่ รอบแรกที่ผมมา บินมาแข่งมาซ้อมที่ศูนย์ของที่เมืองทอง
อ่า
และก่อนหน้านั้นแม่ผมเขาเห็น advertise ว่า
โอ้
สนใจโดรนประมาณนั้นก็มาฝึกเรียนได้ครับ แล้วก็จะได้ไปแข่งด้วย
อืม โอ้โอ้
แม่ผมเลยบอกแล้วผมก็สนใจทันทีเลยแล้วก็เลยเลือกจะมา
อ๋อ <laughs> คุณแม่ในตาไวจริงนะ
ใช่ครับ
ดูจาก ad โฆษณา
อะฮะ
น้องๆที่สนใจโดรนของอาจารย์
ครับ
ที่ยิง ad ขึ้นไป
ครับ
กลายสนใจมาเรียน
ใช่ใช่ครับ
โอ้โหตอนนั้น เห็นหน้าน้องแล้วมีแววไหม
ก็พอลอง ได้ลองลงเรียนนะครับเขาก็จะโชว์ทักษะไหวพริบ
อืม
การคิดคำนวณอะไรที่คล่องแคล่วว่องไว
อืมอืม
นะครับตอนที่ไปเห็นทักษะกันจริงๆก็ตอนไปซ้อมนะครับ
อืม
ทุกคนก็อยู่ไกลกันก็
อืม
หมั่นมาฝึกซ้อมฝึกฝนก็ฝึกกันดึกดื่นนะครับก็
อืมอืม
ดูแล้วก็เป็นความหวังได้อะไรอย่างเงี้ยครับประมาณนั้น
อืมครับ ทีมของน้องคิวเนี่ยจริงๆมีอีก2ท่านนะครับอีก 2คนเป็นใครยังไงฮะ
<clears throat> ครับๆ ก็มีน้องการนะครับ
อืม
เป็นน้องผู้หญิง
อ่า
นะครับ แล้วก็น้องไอคิวนะครับก็
อืม
เป็นสมาชิก2ท่านนี้อยู่ในทีมด้วย
น้องการเนี่ยทีมงานผมให้ข้อมูลว่าคือน้องเด็กหญิงศศิการณพัทลุง
นะครับ ครับผม
ครับน้องไอคิวเนี่ยน้องรัฐวีสุริยะภักดี
ครับผม
นี่ประกอบกันเป็นทีม3คน
ใช่ใช่ครับ
การแข่งขันโดรนที่สิงคโปร์ผมทราบข่าวมาว่ามีหลายประเทศที่ส่งเข้าแข่งขัน
ครับ
จำนวนผู้เข้าแข่งขันเป็นหลักร้อยคน
ใช่ใช่ครับ
เราสามารถไปรักษาแชมป์เป็นครั้งที่5ได้
ได้ครับก็ ปกติเนี่ยเขาก็จะมีการแข่งขัน เยอะอยู่แล้วนะครับ ปีนี้ก็ยิ่งเยอะขึ้นมาอีก
อืม
นะครับ เพราะว่าหลังจากโควิดห่างหายไปนาน แล้วก็ มีมาเลเซีย มีสิงคโปร์ก็เกือบ
อืม
300 กว่าคนนะครับเป็นจำนวนทีมก็ประมาณ
อืมอืม
ต้น ร้อยทีมต้นๆนะครับ
ถือว่าเป็นรายการใหญ่ในภูมิภาคไหมอาจารย์
อ๋อผมก็พยายามไปดู
อืม
นะครับในประเทศ อื่นๆญี่ปุ่นสิงคโปร์ญี่ปุ่นเกาหลี
อืม
ต่างๆยังไม่เห็นมีโครงการลักษณะนี้
อืมอืม
นะครับก็ถือว่าเป็นรายการสำคัญเลย
อืมครับซึ่งเริ่มจัดปีแรกก็คือ
นะครับ
2018นะครับเราก็ส่งเข้าร่วมเลยนะครับ
ครับผม ใช่ใช่ครับ
น้องคิวครับ การเตรียมตัวนะครับที่ไปแข่งกับเขาในเที่ยวนี้ เตรียมตัวยังไงนะครับ prepare ตัวเองยังไงฮะ
ก็ สำหรับ แข่งรอบแรกเป็นแข่ง
อืม
swarm
อืม
ผม ตั้งใจแบบตั้งใจมากเลยครับ ผมเขียนโค้ดสำหรับ swarm ไปถึงเที่ยงคืนเลยครับ
อืม โอ้ถึงเที่ยงคืนเลยเหรอ Swarm นี่คืออะไรครับอาจารย์
ก็มันเป็นศัพท์หมายถึงว่าการบิน นะครับหลายๆลำพร้อมกัน
เออ
ปกติ โดรนเนี่ยเวลาเราทำภารกิจใช่ไหมครับเราคือ
อืม
หนึ่งลำรับคำสั่งแล้วก็บินแต่นี่ก็คือเราสั่งครั้งเดียวมีโดรน4-5ลำบินพร้อมกัน
อืม อืม อืมอืมอืม
นะครับเพื่อทำภารกิจดังกล่าว
อืมอืมอืม
นะครับก็คือเขาเรียก swarming อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม คือในรายการแข่งขันเที่ยวนี้นะครับที่สิงคโปร์ก็จัดอยู่2แบบเป็น
ครับ
swarming นะครับกับ
ครับ
up sucker ถูกไหมอาจารย์
ใช่ใช่ครับ
swarming เนี่ยก็คือขึ้นทีละหลายลำ
ใช่ครับสนามเดียวกันเลยแต่ทำภารกิจพร้อมกัน2ลำ3ลำจนเสร็จ
อ่า เออเออ อืมอืมอืมแต่ลำที่โดรนที่น้องเขาแข่งนี่ก็ไม่ได้ใหญ่มาก
อะไรอย่างเงี้ยครับ เท่าฝ่ามือเราเนี่ยครับ
เท่าฝ่ามือ
ใช่ใช่ครับแต่ว่ามันก็มีความสามารถค่อนข้างเยอะถ่ายรูปได้บินรักษาตำแหน่งอะไรอย่างเงี้ยครับล็อก
อ๋อ อืมอืม
mission path ต่างๆเลยออกไปแล้วก็กลับมาได้อะไรอย่างเงี้ยครับประมาณนั้น
อ่า จุดน่าสนใจคือทุ่มเทมากสำหรับการเขียนโปรแกรม นะถึงเที่ยงคืน เป็นผลที่เราคิดว่าเราชนะกรรมการให้คะแนนเราได้เยอะที่สุด
อันนี้เป็น swarm อะครับ
เออ
swarm ตอนที่ไปใช้โค้ดจริงๆ มีปัญหากับโดรนเลยอันนี้ไม่ชนะ อันนี้ได้ที่ 3สำหรับ Presentation
อ๋อได้ที่3สำหรับ Swarm Presentation และที่ได้ที่1คือ
และที่ 1 คือจะเป็นโดรน mission
อืม
ซึ่งไม่เหมือน swarm บินโดรนแค่ตัวเดียวครับ
อืม mission เยอะไหมครับที่เขาให้ทำ
ค่อนข้างเยอะอยู่ครับแต่มันไม่สำคัญตรง
อืม
mission มันสำคัญว่าสามารถทำได้กี่อันครับ
อืมอืมภารกิจที่ทำต้องมีอะไรบ้างครับ
มันมีต้อนแกะซึ่งเป็น
ลูกปิงปอง
ให้เครื่องบินมันพัดลูกปิงปองเข้า
จำลองว่าเป็นแกะ
ใช่ครับ
อืม
อ๋อต้นแกะ
<chuckles>
<laughs> เออน่ารักดีเออ แล้วก็มีอะไรอีกฮะ
แล้วก็มีวัดความสูงของกล่อง
อืมอืม
กับสแกน QR code
อืมอืม
แล้วก็ถ่ายรูป
อืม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 
แล้วก็มีสแกนเป็น Mission Pad ที่เขาจะวางให้ แล้วก็โดรนต้องสแกน มันให้หาผู้ต้องการความช่วยเหลือ แล้วมันจะมีเลขอยู่บน
อ๋อ
Mission Pad
เออ
แล้วก็โดรนจะต้องสแกน แล้วก็ตอนที่โดรนสแกน โดรนมันจะขึ้นเลขขึ้นมาว่าเป็นกี่คน
ว่าเราสแกนได้ถูกคนไหมถ้าไปใช้ไปภารกิจค้นหาชีวิตเนี่ยได้ไปช่วยถูกคน
ใช่ครับ
โอ้โหในอีก3คนแบ่งงานกันยังไงครับน้องคิว
แบ่งงานกัน น้อง IQ
อืม
จะเป็นคนเขียนโค้ด แล้วก็น้องการเขาจะเป็นคนที่เข้าไปในสนาม แล้วก็วัดความสูงของกล่อง
อ๋อ
ทุกอย่าง
เออเออ
ผมจะเป็นคนที่ดู overall
เออ
ก็คือช่วย IQ กับช่วยน้อง IQ กับโค้ชแล้วก็เข้าไปเช็คว่าน้องการเขาวัดครบทุกอย่างหรือเปล่า
อืม อืมรู้จักกันมาก่อนไหมกับน้องสองคนนี้
ไม่รู้จักเลยครับ
อืม
เจอกันรอบแรกตอนที่ไป
อบรมนะ
อบรม
ในภาพที่เราเห็นเนี่ยนะครับกำลังทำอะไรอยู่ฮะ
อันนี้คือ swarm ครับ
อืม
อันนี้คือน้องน้องๆเขาจะให้โดรนสองอันบินพร้อมกัน
อืม
แล้วก็ทำภารกิจเดียวกันกับโดรน mission แต่จะยากหน่อยยากขึ้นตรงที่ใช้โดรนสองตัว
อืม โอ้อย่างนี้เนี่ยนะครับต้องบอกว่าต้องแยกแยะให้ออกเลยนะไม่งั้นเนี่ยจะหลงได้เลยนะครับในการที่จะเข้าแข่งขันครั้งนี้กดดันขนาดไหนครับเพราะว่ามีทีมที่มีความสามารถค่อนข้างเยอะทีเดียวที่เข้าการแข่งขันนี้มาจากทั้งมาเลเซียมาจากทั้งสิงคโปร์มีความกดดันไหม
ใช่ครับ กดดันอยู่นะครับ
อืมอืม
แล้วก็ตื่นเต้นด้วยครับ
อืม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 
เพราะว่ามันมีหลายทีม แล้วก็บางทีมดูเหมือนจะแบบ organize กว่าทีมเราด้วยครับ
ก่อนเข้ารายการน้องคิวเล่าผมฟังบอกว่าพี่ครับมีบางประเทศเขามีความลึกล้ำนะเอา AI เข้ามาช่วยในการแข่งขันด้วย
อืม
ประเทศอะไรฮะ
สิงคโปร์เอง
สิงคโปร์ใช่ไหม
ประเทศสิงคโปร์ครับ
โอ้โหอย่างนี้ถือว่าผิดกติกาไหม
ไม่ผิดครับ
อืมอืม
เพราะว่าในกติกาเขาแค่บอกว่าต้องให้โดรนสองตัวบินพร้อมกัน แล้วก็ทำภารกิจ
ภารกิจให้สำเร็จ
อืม
ให้สำเร็จ
อืมแต่ในที่สุดนะครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังครับน้องคิวและทีมอีก2คนน้อง IQ และน้องการก็สามารถประสบความสำเร็จนะครับได้ถ้วยชนะเลิศนะครับเดี๋ยวมีภาพขึ้นโชว์ให้ดูหน่อยนะฮะเป็นผลคะแนนรวมใช่ไหมพี่เข้าใจถูกไหม
ไม่มันแยกคะแนนเป็นหลายส่วนนะครับ
รู้ อ่าอ่า
ส่วนหนึ่งจะเป็น presentation
อืม
แบบ present บอกกรรมการว่างานเกี่ยวกับอะไรมั่ง แล้วก็ มีเป็น
คะแนน
แผ
ภารกิจ
นของโดรน
อืม
ว่าให้โดรนบินไปยังไงมั่ง
โอ้ในส่วนที่สองคะแนนส่วนที่สองอืม
ใช่แล้วก็มีส่วนที่ 3 ซึ่งพวกเราชนะที่
อืม
1 เป็นส่วนให้โดรนบินเลย จะดูว่าโดรนบินได้ไปไกลขนาดไหนทำภารกิจเสร็จกี่อย่าง
อ๋อ อืมอืม
ได้คะแนนเท่าไหร่
อืมอืมนาทีที่เขาประกาศรางวัล ไล่มาแล้วตั้งแต่อันดับที่3ลำดับที่2ก่อนที่ประกาศลำดับที่1ตอนนั้นน่ะรู้สึกยังไง
รู้สึกตื่นเต้น เพราะว่า ทีมอื่นดูซีเรียสมากเลย
นี่ถ้วยใบใหญ่ไปก่อนทุกคนนะทีมอื่นทูซีเรียสมาก
ซีเรียสมากเลยแล้วก็คิดไว้แล้วว่าทีมอื่นอาจจะทำดีกว่า
ทีมของน้องคิวชื่อว่าอะไรฮะ ตั้งชื่อไว้เป็นอะไร
ชื่อว่า
จำได้ไหม
จำไม่ค่อยได้อะครับ
พี่มีข้อมูลแคทอะไรเนี่ย
อ๋อใช่จำได้แล้วครับ ชื่อว่า Skyward ครับ
สกายวอร์ด เขาไม่ประกาศชื่อเราชื่อทีมเราแต่เขาประกาศชื่อคนนะ
เขาประกาศเป็นเลขอะครับ
เลขเหรอ
ตอนที่เข้ามารอบตอนแรกเขาจะให้ wristband แล้วก็มันจะเขียนเลขทีมอยู่
อืมอืม
แล้วก็ตอนที่ประกาศเขาก็จะเรียกเลขทีมออกมา
อืมใช้เลขทีมไม่ได้ใช้ชื่อทีมโอ้ตอนนั้นก็ลุ้นตัวโกงเลยเนี่ย
ตอนที่เขา
เราเลขทีมอะไร
จำไม่ได้
เหรอ พอประกาศปุ๊บเป็นรู้ว่าเป็นเราตอนนั้นมันสุดๆไหม
เขาประกาศแล้วผมก็ดูอยู่เยอะมากเลยผมคิดว่าอาจจะไม่ชนะ
<laughs> คือตากับข้อมือเนี่ยดูตลอดเลย
ใช่ครับ
เออ
แล้วก็ตอนที่เขาประกาศมาผมลุกขึ้นเกือบคนแรกเลย
เหรอ
แล้วก็น้องกายกับน้องไอคิวเขาก็งงผมก็บอกว่าเราชนะเราชนะก็บอกให้เขาขึ้นมา
อ้าว
ยังงงอยู่
พี่เชื่อว่ามันเป็นวินาทีที่เราดีใจสุดๆเลยเนาะ
ใช่ครับ
เราชนะ ได้คะแนนมาคิดว่า มันมาจากอะไรผลมาจากอะไร
คะแนน เดี๋ยวผมบอกวิธีคะแนนของเขาเลยแล้วกัน
อ่า
คะแนนของเขาจะเป็น จะได้สามารถได้20แต้มไม่ก็สามารถได้50แต้ม
อืม อืม
20แต้มมันจะได้ทำ mission ประมาณครึ่งหนึ่ง
ถ้าครึ่งหนึ่งได้20
ครึ่งหนึ่งได้ 20 แต้มทั้งหมดออกประมาณจาก400กว่าๆทั้งหมดคะแนน
อืมอืมอืม โอ้โห อืม
แล้วก็มันจะเป็น ถ้า อันหนึงคือถ่ายรูป
อืม
มีรูปให้ถ่าย4-5ชิ้น
อืม
ต้องถ่ายทั้งหมด4ชิ้นเพื่อได้50คะแนน
ถ้าอยากได้50ต้องได้4ชิ้นอืม
ถ่าย ชิ้นหนึ่งได้20คะแนน
อืม
ถ้าถ่าย2ชิ้นไม่ได้ได้20คะแนน
อืมอืม
ก็ได้แต้มจากเก็บ ถ่ายรูป แล้วก็ได้คะแนนมาจากวัดความสูง
อืม อืม
ถ่ายรูปภาพแล้วก็สแกน
อืม
Survey Pad
อืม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  นี่คือคะแนนแต่ละส่วนที่เราได้มา
ใช่ครับ
อ๋อ
ส่วนที่ได้มากสุด
อืมอืมอืมคะแนน Presentation ที่เล่าให้พี่ฟังตั้งแต่ต้นรายการมีผลไหม
มันเป็น category ไม่เหมือนกันนะครับ ก็คือตอนที่เขาจะให้
อืม
award เขาจะให้เป็น presentation award หนึ่ง
อืม
swarm บินบิน award หนึ่งแล้วก็ mission plan award หนึ่งครับ
อ๋อแยกกันเลย อ๋อภูมิใจไหม ที่นำแชมป์กลับมา
ภูมิใจมากเลยครับ
เออเขาภูมิใจขนาดไหนเล่าความรู้สึกให้ฟังหน่อย
มันเล่าไม่ได้ครับ
<laughs> ไม่มันคุ้มกับความที่เราทุ่มเทโอ้น้องคิวอดหลับอดนอนเห็นเมื่อกี้เห็นอยู่ในบ้านนะเป็นที่พักใช่ไหมครับอาจารย์
เป็น ส่วนโรงเรียนสอนนะครับ
อ่า
ครับ
ที่
อ๋อ
ซุ่มซ้อมกันเนี่ย
ที่สิงคโปร์เราจะมีที่พักนะครับเป็นคล้ายๆ
อืม
ห้องหลายๆห้อง
เออ
นะครับแล้วเราก็จะใช้ห้องตรงกลางเป็นห้องนั่งเล่นแล้วเราก็ผลักเก้าอี้อะไรให้เคลียร์พื้นที่
อา โอ
เราก็ซ้อมกันตรงนั้นนะครับ
้ อืม
ก็เอาตั้งแต่เปิดประตูมา
ใช้พื้นที่เต็มบ้านเลย
คือจริงๆมันต้องใช้5คูณ5ซึ่งเราไม่มี
เออ เออ
เราก็เอาตั้งแต่เปิดประตูมา
อืม
ซ้อมรีบกินข้าวเสร็จก็ซ้อมซ้อมต้องบอกว่าอย่างนี้ครับก่อนที่จะ
อืม
มาได้รางวัลเนี่ยมันมีเหตุการณ์คือวันแรกเนี่ย ทุกคนตั้งใจซ้อมตั้งแต่ที่ไทยละ
อืม
นะครับซ้อม เช้าช่วงเย็นนะครับตั้งแต่4 โมงเย็นถึงทุ่ม2 ทุ่ม
อืม
มาติดต่อกันเกือบ2 สัปดาห์
อืม อืมอืม
นะครับก็ผลปรากฏว่าเราไปถึงเราก็พยายามทำให้ดีที่สุด
อืมอืมอืม
นะครับแต่ว่าในวันแรกเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้ตรงตามเป้านะครับ
อืมอืมอืม
วันแรกก็ ใจแป้วไปเยอะเลย
อืมอืม
นะครับวันที่2ก็ เริ่มใหม่เลยก็คือให้ทีมที่เหลือที่ยังมีโอกาสต้องแข่งเนี่ย
อืมอืมอืม
ไม่พลาดแล้วก็ทำให้เต็มที่
อืม
เราก็ต้องยึดมือถือกันเลยทีเดียว
เหรออ๋อปรับกลยุทธ์กันใหญ่เลย
นะครับ ใช่ครับก็คือทุกคนต้องตั้งใจแล้ว
คือให้โฟกัสสิอืม
ไม่มีการเล่นแล้วเพราะว่าเราคือด่านสุดท้ายแล้วถ้าไม่มีครั้งนี้ก็เท่ากับว่าเรากลับมือเปล่าละ
อืม อืม กลับมือเปล่ากลับประเทศไทยโดยที่ไม่ได้อะไรกลับไปเลย
ใช่ ใช่ใช่ใช่ครับก็หลังชนฝาต้องทุบหม้อข้าว
อืม น้องๆ <laughs> น้องๆให้ความร่วมมือกันดีไหมครับ
<laughs> ก็ไม่ให้ก็ต้องให้ <laughs> ครับ
<laughs> อ้าวพี่เชื่อว่าคิวต้องเจออุปสรรคระหว่างทางนะ ผ่านไปได้ยังไงกำลังใจมาจากไหน
อุปสรรคแรกที่ผ่านสำหรับ Drone Mission จะเป็น
อืม อืม
กรรมการตอนแรกเขาบอกทุกทีมว่าทุกทีมจะได้ซ้อมกัน2รอบ
เออ
แต่ปรากฏว่าเขาเปลี่ยนไปซ้อมรอบเดียว เพราะว่าคนเขามากเกินที่เขาให้มากเกินไป
โอ้โฮตายแล้วเราทำไงอะ
ก็ต้อง โชคดีนะโชคดีว่า IQ เขา เห็นว่าสนามโดรนเขาผิดพลาดไปด้วยว่า ช่องไปปกติจะ100เซนแต่รอบนี้เป็น80เซน
อืม โอ้ช่างสังเกตเนาะเอ้อเออ
โอ
เลย test รอบแรกทุกอย่างโดรนของเรามันบินเกินไปหมดเลย
เออ
พอดีรอบสุดท้ายน้อง IQ เห็น
เออ
ได้เลย
โอ
อื้
กลับมาแก้ไขสถานการณ์
ม เรื่องนี้นี่ต้องยอมรับในไหวพริบเด็กๆนะครับ
เออน้องเก่งมากไหวพริบนะเออ
คือต้องชี้แจงก่อนว่า การแข่งขันเนี่ยคณะจัดจะต้องแจ้งพื้นที่สนามล่วงหน้า
เออเพราะมันต้องตั้งทำโปรแกรม
และ ใช่ครับไม่ใช่ว่า เขาก็จะมีกิมมิคบอกว่าอาจจะมีเซอร์ไพรส์หน้างาน
เออ
ซึ่งเซอร์ไพรส์หน้างานส่วนใหญ่จะเป็นการวางกล่องสลับนิดๆหน่อยๆ
อาๆๆนี่สเกลสนามเปลี่ยนนะ
แต่เราอาจจะคาดไม่ถึงว่าไปเปลี่ยนสเกลสนามอันเนี้ยเนี่ยเราค่อนข้างเซอร์ไพรส์นิดนึง
เออ โอ้ขอชื่นชมเลยนะครับอืม
นะครับเพราะว่า ถ้าเขาไม่สังเกตเขาก็จะเอาโค้ดเดิมเนี่ยแหละ run ไปเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็จะเลยหมดใช่
เออ ทีนี้มันก็จะเลยหมดเออ นั่นคืออุปสรรคอันแรกมีอย่างอื่นอีกไหมครับ เรื่องสเกล
ก็ไม่ค่อยมีแล้วอะครับ
อาให้กำลังใจกันยังไงเพื่อนร่วมทีมน้องๆเนี่ยให้กำลังใจยังไง willing กันยังไงครับ
ก็อยากชนะอะครับ
<laughs> เออๆโตขึ้นน้องคิวอยากจะทำอะไร ตั้งใจหรือยัง
ผม ยังไม่ค่อยชัวร์แต่ผมคิดว่าตอนโตขึ้นผมอยากทำบางอย่างเกี่ยวกับเทคโนโลยี
อืมๆๆ
อาจจะ engineering
อืมๆเราสนใจด้านเทคโนโลยีอืม
ใช่ครับ
คุณพ่อคุณแม่ที่บ้านให้การสนับสนุนมากน้อยขนาดไหนครับกับการเข้าแข่งขันในครั้งนี้และกับสิ่งที่เราอยากจะทำมาตั้งแต่อยู่ที่อังกฤษก็คือการเข้ามาสู่โดรนนะครับ สนับสนุนยังไงบ้าง support ยังไงบ้างครับ
support มากเลยครับ
อืม
ช่วยส่งผมไปที่โดรนที่ต้องไปแล้วก็
อืม
ลางาน2-3วันเพื่อมาหาผมที่สิงคโปร์ด้วย
โอ้โฮ เออ เออๆๆๆอยากจะขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ยังไงครับ
อยากขอบคุณ
Thank you Mom Dad ยังไงเออ
ขอบคุณที่ ช่วยส่งผมไป ที่ Drone Odyssey แล้วก็ให้ chance
อืม
เพื่อผมจะได้เรียนได้เรียนโดรนได้
โอ้โฮอาจารย์ครับในฐานะอาจารย์อยู่ในแวดวงนี้ก็มานานนะเป็นนายกสมาคมโดรนซ็อกเกอร์ประเทศไทยด้วย
ครับ
เห็นผลผลิตน้องๆเยาวชนเหล่านี้รู้สึกไงบ้าง
ครับก็ เป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับที่เราสามารถรักษาแชมป์ได้แล้วก็เราให้น้องๆที่ได้แชมป์เนี่ย
อืม
ได้มีโอกาสมาถ่ายทอด
อืม
นะครับเพราะว่าอย่างนี้ครับใน อนาคตเนี่ยเรามองว่าโดรนมันเข้าไปอยู่ในทุกสาขาอาชีพ
อืมๆๆ
การที่เด็กคนหนึ่งอาจจะไปสนใจเรื่องการเกษตรเรื่องการขนส่งเรื่องการถ่ายภาพ
อืม อืม
survey ต่างๆโดรนเข้าไปมีส่วนร่วมหมดเลยเขาอาจจะ
อืมอืม อืมอืม
ไม่รู้ว่าตัวเองชอบอะไรจนกระทั่งได้มาลอง
อืม
ศึกษาลองเรียนมันก็กลายเป็นว่าเป็นตัวไกด์ชี้นำอาชีพเป็นตัวจุดประกายในอนาคต
อืม อืมอืม อืม
นะครับให้เรามีบุคลากรที่แข็งแกร่งในอนาคตอะไรอย่างเงี้ยครับประมาณนี้
อืม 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 โดรนซ็อกเกอร์แห่งประเทศไทย
ครับ
ยังคงมีเป้าหมายวัตถุประสงค์ ยังไงบ้างครับต่อไปอนาคต
ครับก็ตอนนี้นะครับก็เราจะมีแผนจัดกิจกรรมลักษณะนี้ต่อเนื่องเรื่อยๆแล้วก็
อืม
เดี๋ยวช่วงเดือนตุลา 5-6 ตุลานี้นะครับ
อืม
เราชื่อสมาคมว่าโดรนแต่ว่าเราก็สนใจเรื่องการบินและอวกาศด้วย
อืมไปถึงอวกาศเลยนะอาจารย์นะ
นะ ใช่ครับตอนนี้
อืม
เรามีอีก หมวกหนึ่งคือเราเป็นผู้จัดการแข่งขัน
อืม
NASA Space App Challenge นะครับได้รับการแต่งตั้งจากทาง
อืม
NASA เนี่ย
อืม
ให้ เด็กๆเยาวชนทั่วประเทศ
อืม
นะครับมาร่วม เสนอโครงงานด้านวิทยาศาสตร์
อืม อืม
นะครับแล้วก็เราก็จะมอบใบ cert ซึ่งมีโลโก้ของ NASA เนี่ยแหละ
อืม
นะครับโดยที่เขาสามารถจอยได้โดยที่จะเป็นออนไลน์ก็ได้
อืม
นะครับหรือจะมา onsite ก็ได้
อืม
ซึ่ง ถือว่าเป็นโอกาสดีนะครับเพราะว่าปกติเนี่ยการที่เราจะไปเรียนต่อการมี portfolio หรือโปรไฟล์เหล่านี้เนี่ยค่อนข้างสำคัญมากนะครับแล้วก็เป็น
อืมอืม อา
สิ่งที่เป็นองค์กรที่มีชื่อเสียงระดับโลกอยู่แล้วนะครับ
เดือนตุลาคม
5-6 ตุลาคมนี้ครับ
ระดับไหนบ้างครับนักเรียน
ก็มีมัธยมต้นขออภัยนะครับประถม
อืม
นะครับม.ต้นม.ปลายแล้วก็มหาลัยแล้วก็บุคคลทั่วไป
โอ้โฮ
นะครับลอง search ในเน็ตดู NASA Space App Challenge Thailand อะไรเงี้ยครับครับ
อืม ครับอ้าวใครที่สนใจอีกหนึ่งมิตินะครับด้านอวกาศนะครับอ้าวเสียดายเหลือเกินเวลาหมดซะแล้วแหมอยากจะคุยน้องคิวนานๆกว่านี้เนาะคิวฝากนะครับผู้ชมทางบ้านนะเด็กในวัยเดียวกันเพื่อนเดียวกันที่อยากจะเชิญชวนให้มาร่วมกิจกรรมโดรนแบบนี้นะครับถ้าสนใจทำไงฮะครับ
ครับ ครับ
ถ้ามีใครอยากมาโดนเหมือนกัน มันจะมีที่สามารถไปได้ ถ้ามีใคร สนใจในด้าน ส่งของด้าน survey อะไรประมาณนั้น สามารถมาได้ครับ
อืม
สนุกมากครับ
นะครับวันนี้เพื่อนๆที่โรงเรียนรู้จัก เราหลายคนเลยนะในฐานะแชมป์จากต่างประเทศเนี่ย
ครับ
เพื่อนๆบอกว่าไงบ้างที่โรงเรียนมวยศิลป์
เพื่อนๆก็ ชมครับ ชมเยอะมาก
<laughs> ยิ้มแก้มปริเลยนะ
เดี๋ยวต้องขอลายเซ็น <laughs> จะได้
<laughs> เป็นดาราไปแล้ว
ต้องเตรียมแจกลายเซ็น
อาจารย์ครับ 2 นาทีสุดท้ายอาจารย์ฝากถึงคุณพ่อคุณแม่นะครับผู้ปกครองในศาสตร์ด้านนี้นะครับที่จะส่งเสริมลูกนะครับในการค้นหาตัวเองครับเชิญอาจารย์
ครับก็ ในการเรียนเรื่องนวัตกรรมนะครับตอนนี้ต้องยอมรับว่า เรามีเทคโนโลยีโดรนมาพอสมควรแล้วก็ มีเทรนด์ของ AI ใหม่ๆเข้ามานะครับก็อยากให้ผู้ปกครองที่ มองว่า บุตรหลานมีความสามารถเรายังไม่ต้องพูดถึงเรื่องค่าใช้จ่ายอะไรนะครับแค่ถ้าน้องเขามีความสนใจจริงหรือตั้งใจจริงทางสมาคมเราก็ยินดีช่วยสนับสนุนนะครับถ้าขอให้เป็นช้างเผือกหรือมีความตั้งใจมาแล้ว ทำ ตั้งใจเรียนนะครับแล้วก็ทำให้เกิดเป็นความภาคภูมิใจให้กับ ตัวเองแล้วก็ประเทศชาตินะครับถือว่าอาจจะเป็นการแข่งขันเล็กๆที่จุดประกายอาชีพเราในอนาคตนะครับเราอาจจะมองเป็นจิ๊กซอว์ วันนี้เราได้จิ๊กซอว์บางส่วนมานะครับเราอาจจะไม่รู้ว่าในอนาคตมันอาจจะได้หยิบเอาทักษะ programming ทักษะ mechanic ของโดรนส่วนใดส่วนหนึ่งไปใช้เรียนต่อยอดในอนาคตเราอาจจะได้ใช้ในเป็นประโยชน์ในภายภาคหน้าก็ได้นะครับประมาณนี้
ครับขอบคุณทั้งสองท่านครับทั้งอาจารย์และน้องคิวครับขอบคุณครับ
ครับ ครับสวัสดีครับสวัสดี
ครับคุณผู้ชมครับทั้งหมดนี้ครับคือสิ่งที่ผมนำมาฝากในสัปดาห์นี้ครับร่วมภาคภูมิใจไปกับสุดยอดเด็กไทยรักษาแชมป์5สมัยการแข่งขันโดรนที่สิงคโปร์นะครับปี 2024 ล่าสุดนี้เองนะครับนี่คือหนึ่งเด็กไทยที่ไม่แพ้ชาติใดในโลกนะครับกับความสามารถนะครับเสียดายเหลือเกินนะครับเวลาหมดแล้วครับติดตามรายการรักเมืองไทยได้เป็นประจำทุกวันนะครับจันทร์ถึงศุกร์ 20 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกา 30 นาทีผ่านช่องทาง True Visions ช่อง784 และอีกหลายแพลตฟอร์มครับวันนี้ผมและแขกรับเชิญลาไปก่อนครับสวัสดีครับ